สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
So โอเค วันนี้เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะก็คือตอนนี้มีมิสซิโดมินิกครับมาจากประเทศฝรั่งเศสครับมาประมาณ หนึ่ง วัน สอง วันแล้ว แล้วก็มาร่วมงานกับทางบริษัทคุณชัยไทยประราตุงครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมพบภาษาเยอรมัน So ha herzlich willkommen in Thailand Dominik zusammen arbeiten ja
Dankeschön. Ich bin sehr froh, hier zu sein mit dem Chai
ja
und die, die Firma entdecken in Thailand, wie es ist und wie man miteinander äh, arbeiten können.
Ganz genau, ja. Und bist extra hier gekommen, hast unsere Firma geschaut, gesehen und mit Mitarbeiterin.
Ja, klar, alle, alle sehr nett, sehr sympathisch. Eine gute Ankunft be bekommen von der Firma. Ich bin sehr froh, hier zu sein.
Ja, okay, danke. Was ist deine Arbeit? Was ist mit uns zusammenarbeiten? Was machst du eigentlich?
Ich äh, bin Berater für Frankreich, Schweiz, Belgien und Holland. Ich tue die Leute unterstützen äh, für Witwenrente, für Pension, für Erbschaft und alles äh, sowas es um äh, Zukunft für die, die Kunden äh, machen können mit Anwalt, mit Notari und, und so weiter und so weiter.
Ja. อ่ะผมได้ถามว่าตอนนี้ก็ขอบคุณมากที่เอ่อคุณโดมินิกมาที่หาเราที่บริษัทนะก็บอกว่าโอเคเป็นไงบ้างต้อนรับอย่างดีแล้วก็ทีมงานของเราอย่างดีมาก แล้วก็ผมถามถามว่าแล้วคุณทำงานอะไรคุณหน้าที่ของคุณคืออะไรก็เกี่ยวกับเงินแม่ม่ายเงินเกษียณทรัพย์สมบัติที่สามีของคุณที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสนะครับหรือเบลเยียมนะครับหรือประเทศอ่าเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็หลายประเทศฝรั่งเศสเอ่อประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่พูดภาษาฝรั่งเศสเขาก็เป็นคนเดินเรื่องเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสทั้งทุกอย่างหมดเลยนะครับผมณจุดนั้นแล้วก็เขาดีใจมากที่มาเยี่ยมอ่าบริษัทของเราก็ทำงานด้วยกันมาหลายครั้งนะครับอ่า Du schaffst jetzt mit, äh, mit wem schaffst du jetzt?
Ich schaffe mit äh, Tem, mit äh, äh, Bi, Entschuldigung, und Quan auch.
B อ่าสามคนก็ คือทำงาน
Und Aum, auch Aum.
อย่าก็สี่คนที่ทำงานด้วยก็อ่าแอดมินแต้มแอดมินขวัญแอดมินบีแอดมินออมนะครับที่ทำงานด้วยกันนะครับ ก็สำหรับอ่า da hat sie gesagtอ่า hallo auf Pattaya ja Pattaya sehe ich auch jetzt mit Kundschaft zusammen ja mhm Ja, natürlich, äh, wir sind hier sehr, sehr freut ก็คือผมดีใจมากที่เข้ามาดูงานที่อ่าประเทศไทยจังหวัดน่านนะครับ แล้วก็ดูโรงแรมพาไปเที่ยว Wie ist das in Nan Schön.
Ja, das ist wunderbar. Die Leute sind so, so, so freundlich. Es ist unwahrscheinlich die Freude, die die Leute hier haben und immer am Lächeln, immer bereit, ihnen zu helfen. Das ist und, äh, richtig schön und, und cool. Das Leben ist so cool hier. Ich, ich freue mich sehr, sehr, sehr viel, hier zu sein.
เขาหมายความว่ามาอยู่จังหวัดน่านทุกคนอ่ะเขาเขาเขาต้อนรับอย่างดีและพูดจาดี แล้วก็คือไงมาปุ๊บคนคนคนที่จังหวัดน่านเป็นคนน้ำใจที่ดีมากเขาบอกว่าโอ้โหดีใจมากที่มาอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็ เป็นมันแตกต่างที่ประเทศฝรั่งเศสแต่ประเทศเยอรมันที่มาอยู่ที่ประเทศนั้นคือความกดดัน พอมาอยู่ที่ปุ๊บมันโล่งทุกอย่างหมดเลยก็ดีใจมากในจุดนี้นะครับผม So ich frage jetzt แต้มแต้มเป็นไงบ้างตอนนี้ทำงานกับเอ่อโดมินิกเป็นไงบ้างครับผม
ค่ะก็ประเทศฝรั่งเศสนะคะก็แต้มจะเป็นหลักกับอ่าโดมินิกค่ะเขาจะช่วยเหลือทุกอย่างเลยค่ะทั้งขอเอกสารทั้งเดินเรื่องเกี่ยวกับแม่ม่ายแล้วก็มรดกทั้งหมดเลยค่ะเขาเก่งมาก
อ่า ครับ อืม อันนี้คือโดมินิกเก่งเนาะโดมินิกเป็นคนที่รับผิดชอบงานทำงานกับเรามานานแล้วนะตอนนี้ได้เกียรติมาที่ประเทศไทยนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พักที่นี่จากนั้นก็ไปเที่ยวที่อื่นอีกนะครับแล้วใครอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Sie gesagt, dass du sehr sehr gut und du bist du schau immer beobachten, was läuft in in Frankreich, so du bist uh, pünktlich, du bist einfach sympathisch und wirklich du gibst Mühe für deine Arbeit mit คุณชัยไทยประตุง zusammen Firma, ja.
Ja, danke.
อ่า คนต่อไปครับมาขวัญนะครับ
ค่ะก็สำหรับคุณโดมินิกนะคะก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมากในการทำงานค่ะก็
อืม อืม
จะตอบกลับเร็วนะคะถ้าเกิดเขามีอะไรเขาจะส่งมาให้ก็คือค่อนข้างมีความรวดเร็วในการตอบกลับงานค่ะ
อ่า อ่า Sie hat gesagt, dass du wirklich, wenn wir Arbeit geschickt bei dir, per E-Mail so, oder Telefon, per WhatsApp, du schickst sofort Arbeit wieder zurück. Und sie ruft sofort, dann sagt man, du musst jetzt da bei äh, Amt telefonieren, wie ist das, Witwenländer ist noch gekommen in Frankreich, dann hast du sofort E-Mail oder telefonieren persönlich dort vorbei oder wie du gemacht hast, immer pünktlich und gib sofort Arbeit zurück, ja.
Danke, danke.
Bitte. อ่ะต่อไปครับผม
Sawadee.
ค่ะสำหรับเอ่อโดมินิกนะคะที่ทำด้วยก็คือเอ่อมีความ friendly ค่ะแล้วก็มีความรับผิดชอบงานสูงมากค่ะ
Ja. Also sie hat gesagt, du bist einfach ein Ferry, du bist ein Glück, du bist glücklich zum Arbeiten, du, du hast das Job sehr gerne und nachher, äh, du bist wirklich äh, eine Person, die da gerne zum das machen, diese Arbeiten, ja.
Ja, ja, ja.
อ่ะต่อไปก็อ้อม
ก็อ่าสำหรับหนูที่ได้ร่วมงานกับโดมินิกนะคะก็
อืม
จะตอบกลับเร็วมากค่ะแล้วก็คือทำงานรวดเร็วนะคะ
อืม อืม อืมอืม
ก็อ่าละเอียดรอบคอบรวดเร็วแล้วก็ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนค่ะ
Du bist eine Person, war das wirklich äh, erstmal pünktlich. In Schweiz, du hast mit mir gearbeitet.
Mhm. Ja. Mhm.
ผมทำงานกับเขามา ยี่สิบห้า ปีนะครับ บอกไว้ก่อนนะ Über zwanzig Jahre zusammen
Ja, fünfundzwanzig.
เราเรารู้จักกันดีนะครับ พอพอรู้จักกันดีปุ๊บเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่างๆนานาผมเลยเอาเชิญเขามาร่วมงานนี้ด้วยกลับกลายว่าดีมากเนาะ
ค่ะ
Da wir sind sehr free mit dir und wir haben Vertrag für dich heute. Wir haben eine große Sitzung
Ja.
und extra einen Vertrag für dich, für uns zusammen, zusammen arbeiten und ich denke, äh, คุณชัยไทยบรา wird immer wachsen, groß, größer. Aber was denkst du jetzt, äh, was meinst du für die Franzosen, weil ich jetzt in Thailand wohne oder die Franzosen möchten gerne äh, nach Thailand, nach Wanderung kommen im Moment? Ich muss übersetzen auf Thailändisch. ผมถามว่าเป็นไงบ้างตอนนี้ขอบคุณมากที่เราทำงานด้วยกัน แล้วก็ให้บริษัทเราเติบโตไปด้วยกัน แล้วผมถามว่าแล้วคุณคิดยังไงบ้างว่าคนที่อยู่คนฝรั่งหรือเมียฝรั่งที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสอยากกลับมาอยู่เมืองไทยแบบถาวรหรือคนฝรั่ง ที่ฝรั่งเศสเอยอยากมาอยู่เมืองไทย หรือคนไทยฝรั่งเศสที่อยู่ประเทศไทยนะครับ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อยากอยากอยากมีคำถามอะไรก็สามารถที่ถามโดมินิกได้ Also gib bitte für uns Kundschaft auf Französisch, ja.
Französisch oder Deutsch? Oui, bonjour. Bienvenue en Thaïlande. Vous êtes vraiment les bienvenus. Profitez bien de la vie. Ici, c'est vraiment cool. Au niveau de la sécurité, vous êtes vraiment tranquille. Les gens sont d'une sympathie incroyable. Ils vous prêtent, ils vous donnent tout ce que vous voulez. La vie n'est pas chère. La température est très, très agréable. C'est vraiment un endroit idéal, soit pour venir vivre, soit pour passer sa retraite. Vous inquiétez pas, vous serez toujours, toujours très bien reçu à partir du moment où vous êtes vraiment sérieux avec les gens. Les gens vous le rendront fois mille.
Mm. Und wie ist das, wenn du, du bist Verantwortung für die, die Franzosen, wenn die Probleme mit Familie, da man eine Franzose hier lebt in Thailand und plötzlich Problem mit Ehe, Ehefrau gestorben, plötzlich kommt eine Verwandte Schwester, sagt, nimm Auto weg und wir sind auch zuständig für hier, hier in Thailand, wir haben Anwalt hier für Sie, bitte noch sagen.
Si vous avez quoi que ce soit comme problème, le- l'entreprise Kunchai Thai Beratung est prête à vous aider. On a des avocats, on a des notaires. Si une personne vient à décéder, on s'occupe, on s'occupe des pensions de reversion. S'il y a des problèmes avec votre famille, on s'en occupe pour tout régler avec nos avocats. Il n'y a pas de problème. Vous serez vraiment, vraiment, vraiment très bien soutenu.
Ja ก็เขาบอกว่ามาที่นี้สามารถหาเราได้ แล้วก็ทางบริษัทเราก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีทีมงานที่เราช่วยเหลือก็คือทีมงานที่เราคัดสรรมานะครับ แล้วก็เช่นโดมินิกเป็นคนที่เก่งมาก จริงๆทีมงานผมทุกคนบอกว่า du bist super โดมินิกสามภาษานะครับ ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันนะครับผมเนาะสามต้องได้นะครับ แล้วทำงานกับเราดีมาก แล้วก็ชักชวนที่คนที่มีแฟนคนฝรั่งเศสนะครับ ที่มีปัญหาต้องการพินัยกรรม Testament zum Beispiel kann auch Französisch machen oder, oder Erbschaft kann auch mit uns machen, Witwenrente kann auch mit uns machen und ก็คือหลาย ๆ คนนะครับก็หลายที่มีเกี่ยวกับเงินแม่ม่ายนะ Rente kann bei uns เงินแม่ม่ายเอ่ยเก็บมรดกเอ่ยที่เป็นภาษาฝรั่งเศส หรือภาษาดัชหรือเป็นภาษาต่างก็ให้มิสซิสโดมินิกเข้าไปคนเดินเรื่องให้นะครับในจุดนี้ครับ Also wir, wir machen jetzt wirklich viel die die Erbschaft Bank gehen auf den Bank.
Oui.
Was noch äh, was mache ich jetzt noch?
Les héritages, les successions, euh, les, les, les- comment dire, les droits que vous avez pour la, de la France vers la Thaïlande.
อืม
On s'occupe de tout, absolument tout. On trouve toujours, toujours une solution pour vous aider et vous rendre la vie vraiment bien agréable.
นะโอเคครับขอบขอบคุณทุกท่านครับ เอฟ ซี ท่านที่รับชมรับฟังอีก Danke vielmals Dominik, dass du zusammen arbeiten und zu unseren Mitarbeitern hier อ่ะตบมือให้โดมินิกด้วยครับผม
Merci, merci, merci.
นะ อ่าโอเค
Merci, merci.
ขอบคุณมากครับยังไงก็มีปัญหาอะไรก็ติดต่อมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
Salut, Papa.
สวัสดีค่ะ